ยกตัวอย่างคือดังเช่นพ่อหน่อยแม่วงจำปาหอมผู้ตายไป ไผกะเยวนหาว่าอยากเห็
เป็นช่วงส่งดวงวิญญาณให้แก่ผู้ตาย
นเจ บ
เป็นประเพณีทางภาคอีสานนะคะ
นางนอนรอ คอยท่า คำแรงมาแล้วจะจมอีพ่ออีแม่เอ๋ยมาอยากเห็นเด้นอ มาอยากพบแท้ละนอโอนอ แล้วก็ซ้ำล้อ คิดอยากพ่อกะบ่พอ โอ้นอ วางเว้นกรรมคิดอยากหาทางพบกะซ้ำเข็มอยู่ใน น้ำ ยามนี้เป็นยามลามได้ทำบุญโนทิทอดตลอดแจกข้าวน้ำทำทานในแก่พระสงฆ์ ลูกหลานลงทุนสร้างพลา สุ น้อยอยู่ ใส่ อีพ่ออีแม่เอ๋ยเครื่องทำไฟประกาศก่อนได้เตือนลองดอกกาวมา นิมนต์พาตั้งบาลมาสีแจงแสดงบทอีพ่ออีแม่เอ๋ยโอสถธรรมขนาดนี้เลตัวขนาดดา คนกะลามาหัวมาหอมกันนั้นนี้มีทั้งพี่เล น้องกะล่วงป่าญาติคณา ตั้งจะมาทุกตัวนาทั้งบ้านเรือนและเมืองเอียเมื่อบ่วัน มาไกลกันเลยเดสะโอน อีพ่ออีแม่เอ๋ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหน้า บ่เห็นหนูเห็นตาเจ้าเหลือไว้ ตั้งแต่ซื้อแม่วงเอ๋ยคือสิไก่ออกหน้ายามโศกไก่นั้นอยู่ใส จังว่าดวงวิญญาณอีพ่อหน่อยแม่วงกาปัดว่า ลูกหลานเอ๋ยน้อยหยาบเข้ามามานี่ หยาบเข้ามา พ่อกับแม่สิได้สร้าง เขา โอ้ยว่าคำเอ่ยหยาบเข้ามาใกล้ใกล้ พอสิได้ดอกสร้างความ ว่ามอนเอ๋ยคันเม็นพ่อเมียไปแล้วให้เบื้องน้องของเงา เด้อลาลาผู้เป็นน้องให้เบื้องพี่เด้อคำเด้อละเมินว่านางเอ๋ยให้เบื้องอายสวมเจ้าอย่าแตกกันเด้อละคำว่า นั้นที่ชาเอ๋ยลานลา พ่อน้อยแม่หวงกาศิลาไปแล้วนั้นที่ชาเอ๋ยให้เบิ่งแม่เด้อคำเด้อตากับยายพ่อกับยา ศิลา จากพวกเจ้าสิไป ขึ้นสู่สวรรค์นะ ว่านัตเดชเอ๋ยลานลา พ่อกับแม่ศิลาไป ให้เบิ่งกันเด้อแก้ว ว่าดวงวิญญาณตากับยายผู้กับยาศิลาแล้วให้เบิ่งกัน อย่าเทียมปล่อยดวงวิญญาณพ่อหน่อย ดวงวิญญาณแม่หวงโมนัลศิลาแล้วให้อยู่ดี โอ ว่าสมควรการ บุญพ่อน้อยแม่วงน้อยจึงจำใจต้องอำลา โอ้ ลูกหลานจ๋าขอลาก่อนอย่านอน เออ ไกล ดวงวิญญาณอีพ่ออีแม่เจ้าสิลาไปสวรรค์เล ว ลูกหลานมีจตุปัจจัยสิส่งทางพอหน่อยแม่วงมีบาทหนึ่งสลึงหนึ่งกระใส่ผ้าเข่าส่งทางเด้อสื่อสวรรค์ให้อีพ่ออีแม่ให้ปู่ย่าให้ตายายแล้วบัดนี้วิญญาณแก้วสิสั่งลา จังมาดวงจิตตาวิญญาณของอีพ่อหน่อยแม่วงจำปาหอมศิลาแล้ว สู่สวรรค์หนอสลเก่าดอกเทียมเจ้าพ่อพระอินทร์คันมีทุกข์กายสิ้นหายจากทุกข์ไปเสีย หนีขึ้นเมื่อเมืองบนสู่วิมานหนอแก้ว ยามีแนวเครื่องหอนและนาทอนอย่างจัดการบุญกุศลที่เมมอนพร้อมพี่พร้อมน้องลูกหลานได้ก่อสร้างจงเป็นปีดอกเครื่องใหม่ ซื้อตะนนนนทางไงพ่ออีเม สู่สวรรค์นอของน้องสิไปขึ้นสู่สวรรค์ สาธุเด้อจังว่าไกลแสนไกล ดวงวิญญาณของเจ้าสิลาไกลไปแล้วเจ้าไปซะไวไว ลาลูกสาวใหญ่ ลาลูกสาวลูกชายไป ไกลละนอดอกหานี้สิเมื่อเกิด สู่ สวรรค์นั่นดอกนา กำเอ เม โอ เอ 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 โอ้ ย จังว่าดวงวิญญาณของพ่อหน่อยแม่วงจำปาหอมเพิ่นกะสั่งความไปแล้วกะตีของตีของจากสามเทีย จังว่าบัดนี้นั่นหลวงพ่อทั้งสองกับพี่เน้นกับนิกรน้อยกะสิลาไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ลาไปสวรรค์เด้ออีพ่ออีแม่สิลากลับวัดนิกรน้อยกะสิลาไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงนี้ก็แสดงอยู่ที่สระบุรีเนาะพ่อแม่พี่น้องสมเจ้าให้อยู่ดี แม่ออกเอ๋ยบ้านโนนสว่างเอ๋ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เปื่อยน้อยเอ๋ยบัดว่ามีงานหนาปีสิมาให้บอกแน่ เด้ออีพ่ออีแม่ไปแลบ้านใดกับพ่อหมานปันบ้านโนนสว่าง คันหูว่าสิหมานปานนี้ปีหน้าบ่เอามาดอกยามเสียวถุงปุ๋ยมา ขอเสียงผู้สิถือเลขแน่ ขอเสียงผู้สิรวยไปนาแน่ ขอเสียงผู้เป็นหนี้ค่าเลขแน่ ขอเสียงผู้สิถือลอตเตอรี่แน่ จังว่าสาธุเด้อเด้ออีพ่ออีแม่ความเจ็บยาได้ละความไข่ยาสามี จังว่าไกลแสนไกลจะได้ไกลศรัทธาขอเอื้นสั่งแล้วหนาว่าลาแล้วลาจรโอว่าสมควรการเลียไว้พรนำลาจากก่อนจะพาขอไว้พรเป็นก่อนสาร อ้างอำนาจผลบุญจงเกื้อหนุนผู้มางานขอให้หายความทุกข์มีความสุขตลอดกาลผู้มางานวันนี้จะเลื่อนดีด้วยพรเสียโอว่าแสนจำใจไม่อยากไกลเพราะจากจร จากด้วยความอาวรณ์อุราร้อนเหมือนดังไฟ ไม่อยากจากสักนิดแต่จำคิดจากไกลยังไม่รู้เลยนะ จะได้มาอีกวันใด แสนอะไรทั้งหายทั้งเสียดายอยากห่วงหัวคิดเห็นศาสตร์ของตัวพ่อปันกับนนเหี่ยวบัดล้มปิวว่าปิวเวินนะเออเว้าไปเงินผัดเนียงเงินพ้องยานทวงเวลาการดอกใจเอ้ยเว้าไปนานยันเป็นสังกังอุราราเอา ลาละเด้อกะโยมเท่าผู้มีศีลกันมันแค้นนะอยากขอบอยู่ผู้ละแดนอยากขอบอยู่ผู้ละบ้านได้พันพ่อแต่ละยามนะตัวของหลานมีนามชื่อนิกรน้อยเสียงสวรรค์เพชรบ้านแพงให้จำเถิดบ้านที่ถือกำเนิดบ้านโคกกุงตำบลโคกกุงอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิให้ชื่อจำเอาไว้นิกรไรพ้อยพัดนางสถานเดิมดัง นับแต่เอาตนเขาเป็นหมอพันตั้งท ได้หลายปีก็ล่วงแล้วหัวใจมันว่าเที่ยงสาร ผู้แต่งก่อนว่านี่นั่นซื้อท้องเพชรพอกวีนี่ก่อนมีซื้อเสียงก็พออาศัยทานแต่งผลงานมาให้ไปแลใส่คนกะซาแลประมาชิมาอาศัยลาวกันแลเรื่องกะผู้เพื่อนกะลาตา ละ สาธุสาธุสาธุเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินมาทานมือนี้โดยเฉพาะเจ้าภาพ
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ให้ไหลขึ้นเป็น